สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หม้อแกงระเบิดค่ะ หนูว่าจะเปิดแสง ทุกคนค่ะหม้อแกงระเบิด เฟส15กับเฟส16กับเฟส17ฮะ เฟส15กับเฟส16กับเฟส17อะระเบิดเลยค่ะทุกคน ลิลลี่ไม่เคยเห็นเลยอะ ตอนที่ลิลลี่กำลังวาดรูปใช่ไหมคะแล้วมันก็ ระเบิดตูมแล้วพ่อลิลลี่กำลัง ไปดูนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างอะ จะบอกว่าหม้อแกงระเบิดไม่ใช่ไฟไหม้ด้วยนะ ทุกคนจะบอกว่าคลิปนี้ต้องกดเป็นแสนหมื่นไลค์หรือ infinity หมื่นไลค์พระคิมพระลิลลี่ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยเฮ้ย น่ากลัว โอเคทุกคนเราจะบอกว่า กลัวมาก อ๋อทุกคนคิมรู้แล้วว่าเป็นยังไง ไปชมกันเลย พ่อคิมมาแล้วพ่อลิลลี่มาแล้ว ทุกคนหม้อแกงระเบิดที่ไหนก็ไม่รู้ หม้อแกงระเบิดหรือเปล่า
พอแล้วลูก